สวัสดีค่ะ วันนี้ครูชุมีเรื่องเล่าเม้ามอยหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ อะไรอ๋อเรื่องราวของครูชุนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงใช่ไหมคะ เจ้าภาพประทับใจนะคะ โอ้โหเจ้าภาพประทับใจในตัวน้องอุ๋งอิ๋งมากเลยนะคะ มีที่ไหนคะ ที่เขาเรียกว่านะคะ นางเอกหมอรำแสนสวยของเราหรือสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะคะ ไปขายบัตรหน้างานนะคะ มีหนึ่งเดียวนะคะ เจ้าภาพในสุดประทับใจเลยนะคะ มีผู้คนรังไร้กันเข้ามามืดฟ้ามัวดินเลยนะคะ เขาเรียกว่าขายบัตรการกุศลนะคะ โอ้โหไว้นะคะ ตอนแรกก็ขายไปแล้ว 3,000 ใบมันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาขายหน้างานอีกนะคะ แค่บัตรใบละ 99 บาทนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็มานั่งขายบัตรหน้างานค่ะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก่อนทำการแสดงนะคะ ก็มาขายบัตรหน้างานนะคะ แล้วก็บอกว่าพ่อพ่อแม่ FC วันนี้พากันนะคะ โอ้โหน่ารักทุกท่านเลยนะคะ มาพากันมาช่วยแม่หน่อย มาทำอะไร มาช่วยกันผลิตมาลัยนะคะ ผลิตมาลัยให้กับลูกสาวนะคะ ส่วนเมื่อคืนที่แล้วนะคะ เจอฝนนะคะ เจอฝนแม่หน่อยก็เลยไม่สามารถที่จะผลิตมาลัยได้นะคะ เพราะว่า พื้นมันเปียกมันแฉะนะคะนำเงินมาทำอะไรไม่ได้นะคะ มันแฉะวันนั้นก็เลยไม่ได้ทำอะไรให้ลูกสาวกันนะคะ เพราะพื้นที่มันแฉะนะคะ และคืนนี้โอ้โหนะคะ เท่านั้นละค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ พากันมาช่วยนะคะเขาเรียกว่าผลิตนะคะ <laughs> โรงงานผลิตมาลัยก็เกิดขึ้นนะคะ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ และครูชุมีเรื่องเล่าโดยความบังเอิญนะคะ เรื่องอะไรครูชุเจ้าของชุดนะคะที่ตัดให้น้องใส่นะคะ วันนี้พอดีเลย น้องก็ใส่ในชุดสีชมพูใช่ไหมคะ สีชมพู วันนี้น้องแต่งตัวนะคะ น่ารักมากเลยนะคะทำผมถักเปียข้างหน้านะคะทำผมถักเปียข้างหน้าแล้วก็ผูกโบนะคะทำผมโดยใครครูหมอนอิงบาร์เบอร์นะคะแซวกันนะคะ วันนี้ครูหมอนอิงทำผมให้น้องอุ๋งอิงน่ารักมากๆเลยนะคะเขาเลยเรียกกันว่านะคะครูหมอนอิงบาร์เบอร์นะคะ สวยมากๆนะคะ ในชุดสีชมพูกระโปรงบานๆนะคะ น้องบอกว่านะคะ มันเป็นความบังเอิญพอดีนะคะ พอดีใส่ชุดสีชมพูนะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็มาดูน้องอุ๋งอิงนะคะบังเอิญค่ะเจ้าของชุดมาในงาน เมื่อคืนนี้พอดีเลยนะคะ ก็ได้เห็นน้องอุ๋งอิงใส่ชุดสีชมพูค่ะนะคะ น่ารักมากๆนะคะ น้องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเด็กร่าเริงนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ ก็เล่นกับพ่อนนท์นะคะ โอ้ยนะคะ เล่นกับพ่อนนท์แล้วก็เต้นดุกดิกดุกดิกนะคะ แล้วน้องก็ทำมือขึ้นมานะคะทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ โอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าน้องทำ2นิ้วนะคะ แล้วก็ทำอีก2นิ้ว แล้วก็ทำมืออีก5นิ้ว โอ้ยน่ารัก แล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ อะไรครูชุก็น้องก็ทำมือนะคะครูชูก็เลยบอกว่าโอ๊ยอะไรมันจะขนาดนั้นนะคะ 02 702 มือค่ะมือนะคะ มือน้องที่น้องทำนะคะนี่แหละค่ะครูชูก็เลยมาเม้าท์มอยให้ฟังว่าน้องทำมืออะไรนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ให้ฟังว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับน้องบ้างนะคะ น้องก็เล่นนะคะ เล่นกับพ่อนนท์นะคะทำมือกันไปแหย่กันไปนะคะน่ารักน่ารักนะคะ เมื่อคืนวันที่ 27 ใช่ไหมคะ คืนวันที่ 27 เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเขาเรียกว่าไปแสดงที่บ้านคีรีอำเภอศรีมหาสดนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยสร้างปรากฏการณ์ใหม่เลยนะคะ สังกะสีแตกนะคะ ที่ปราจีนบุรีค่ะโอ้โหแตกเลยนะคะเขาเรียกว่าขยายแล้วแล้วก็ขยายอีกนะคะ แตกเลยค่ะที่ปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็นอกกันนะอะไรอีกคุณชูโอ้ยเสียงมาเลยค่ะสุกบนเวที พบกับที่ท่านรอคอย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ก็เพราะความจนเนี่ยค่ะไม่อนุญาตให้เราอ่อนแอมาเลยนะคะ สุดยอดนะคะ ไปกันค่ะต่อกันไปค่ะ อุ๋งอิ๋งมาในลุคอะไรสีชมพูนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้โหฟ้อนฟ้อนฟ้อนพ่อพ่อแม่แม่เด้อนะคะ เขาบอกความรักร้ายๆความรักหลายๆเลยนะคะ แล้วก็เต้นดุกดิกดุกดิกน่ารัก ขอเสียงหน่อยค่ะนะคะ ก็ร้องเพลงสาวสำน้อยคอยฮักนะคะ เสียง FC สาวน้อยน้อยฟ้อนฟ้อนยิ้มยิ้มค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เล่นบนเวทีนะคะ จากนั้นนะคะ พิเศษค่ะรอบนี้โอ้โหได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เลยนะคะ จากพ่อพ่อแม่แม่ FC ยื่นให้หน้าเวทีนะคะ น่ารักอีกด้วย แล้วก็บอกว่าน่ารักอีกด้วย สวยกว่านี้มีอีกไหมเตรียมตัวเด้อขอบคุณหลายๆนะคะโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยนะคะเมื่อคืนวันที่นะคะ ที่น้องทำการแสดงนะคะ โอ้โหจากนั้นอะไรครูชุ จากนั้นก็ขอเสียงตบมือสวดใครถูก ใครตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งพูดบนเวทีนะคะ จากนั้นอะไรครูชุนะคะ เสียง FC สาวน้อยนะคะโอ้โหนะคะ มาจับมือกันมาจับมือจับแขนจับไม้จับมือกันนะคะ ขอเสียงคนโสดค่ะนะคะ จากนั้นพวงมาลัยมาเลยค่ะ เต็มคอ เต็มคอไม่พอเต็มมืออีกนะคะ พวงมาลัยมาแล้วค่ะ โรงงานผลิตพวงมาลัยมากันเพียบเลยนะคะ เมื่อคืนที่แล้วเจอฝนนะคะ น้องก็มีมาลัยแต่ไม่ได้คล้อง เพราะโรงงานผลิตไม่ได้ เปียกฝน คืนนี้เท่านั้นแหละค่ะพ่อพ่อแม่แม่มาช่วยกัน ทำโรงงานผลิตมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งโอ้โหเต็มหน้าเวทีเลยนะคะมาลัยนะคะ จากนั้นก็ ผู้คนแห่กันมานะก็โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะเขาเรียกว่านะคะ มาหลังเวทีจากนั้นรับรางวัลโอ้ถ่ายรูปกันสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สุดยอดนะคะ ในการ entertain เลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ สุดยอดสุดยอด และคืนต่อมาแล้วครูชุโอ้วันนี้ครูชุพูดเสียงสองเลยนะคะเขาบอกว่าสุดยอดทุกงานไม่ว่างานไหนนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะไปแทบทุกงานเลยนะคะและต่อมานะคะ ของคืนวันที่ 28 เจอกันที่นครปฐมโอ้โห ศิลปินทุกท่านรอคอยมาแล้วค่ะ เพียบนักร้องน้องใหม่กับเท้าแฟนๆนะคะ อุ๋งอิ๋งมาในลุคสีชมพูเกล้าผมสวยมากๆเลยนะคะ ลูกสาวอีพ่ออีแม่นะคะ FC มันแน่นเหมือนปลากระป๋องเลยนะคะ ผู้คนมากมายมาให้การต้อนรับ FC สาวน้อยนะคะ สุดยอดเด้งกันไปเด้งกันมาเจอกันที่ไหน น้องบอกว่าเจอกันที่เซเว่นโอ้น่ารักบทใหม่เลยนะคะ เจอกันที่เซเว่นนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บอกเจอกันที่เซเว่นมาอีกแล้วนะคะเซเว่นสวยแล้วยังก็น่ารักอีกด้วยนะคะ เจอกันที่ไหนโอ้ยนะคะก็บอกว่าต้องการสวยคนนี้ไม่มีอีกแล้วนอกจากการถูกหวยนะโรคทั้งใบของฉันให้คุณนำพานะคะ มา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 วันนี้แต่งหน้าโดยพี่โดมนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ น้องอิงสวยสดมาในลุคสีแดงนะคะ แล้วก็พาย2ชุดนะคะชุดแรกชุดราตรีชุดที่2ชุดสีแดงนะคะ วันนี้นะคะเขาบอกว่านะคะ ช่างแต่งหน้านะคะ พี่โดมกับพี่เกมนะคะ มาแต่งหน้าให้ชุดราตรีเหมือนตุ๊กตาแสนสวยนะคะ ไม่อยากจะบรรยายนะคะ และช่องอมรินทร์34 ก็มาสัมภาษณ์น้องด้วยนะคะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเมื่อคืนนี้สวยมากๆไม่รู้จะบรรยายแบบไหนสวยจริงๆ สวยสดๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ที่นครปฐมค่ะ สวยมากเลยนะคะ แล้วคืนต่อไปแล้วครูชุรอฟังคลิปครูชุนะคะ ว่าครูชุจะพาไปที่ไหน ว่าน้องทำการแสดงที่ไหนนะคะ พบกับครูชุได้นะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจกับครูชุด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ